ต้องถามคุณหมอเลยว่า คุณหมอไม่เห็นด้วยกับร่างของพรรคประชาชนค้านทั้งหมดเนี่ยสองเรื่องด้วยกันเนี่ยผมเข้าใจถูกต้องไหมฮะเรื่องไหนบ้างครับคุณหมอฮะ
เรื่องประเด็นแรกก็คือเรื่องของการออกเสียงรับหลักการวาระแรก
ครับ
และเสียงเห็นชอบในวาระ3นะครับมาตรา
ครับ
256 วงเล็บ 6 นะครับ
ครับ
ซึ่งเดิมกำหนดให้ใช้เสียงเห็นชอบ ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา
ครับ
ก็คือสสกับสวร่วมกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ร่างที่เสนอแก้ไขใหม่ได้เสนอให้ตัดเสียง ของสวออกไป แล้วก็ให้แทนที่ด้วยเสียงเห็นชอบจากสสไม่น้อยกว่า2 ใน 3แทน
อืม
ซึ่งผมเห็นว่า รัฐธรรมนูญของประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ใช้กันมาตั้งแต่ 2475 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นระบบ2สภา แล้วก็มีความสัมพันธ์ถ่วงดุลระหว่าง2สภานี้มาตลอด
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งโดยบทบัญญัติก็จะให้กระทำร่วมกันระหว่างสสและสวหรือรัฐสภา
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าเกิดจะเอาเพียงแต่สสมาเป็นผู้กำหนดรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ผมเห็นว่าไม่น่าจะถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นการถ่วงดุลระหว่างสองสภา ระบบสองสภานี้จะต้องมีการถ่วงดุลไว้ตั้งแต่การเสนอกฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ
สวก็เสียเปรียบอยู่แล้วเพราะว่า เป็นการเสนอได้เพียงพรรคการเมืองเท่านั้นนะครับ
อ
ถึงสืวจะอยากเสนอแก้รัฐธรรมนูญก็ทำไม่ได้นะครับ
ม ครับครับ
แก้ได้โดยสสและพรรคการเมืองเสนอเข้ามาแล้วสวก็มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายและเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเท่านั้นเองครับ
คุณหมอนิดเดียวฮะแต่ว่าของทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ยังเสนอมันยังมีสวมีส่วนร่วมอยู่นะฮะก็คือต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของสองสภาก็คือสสสวนะฮะสวก็ยังมีส่วนร่วมอยู่นะคุณหมอฮะ
คือทำบทบัญญัติเนี่ยไม่ให้มีส่วนร่วมนะครับบอกว่าจะแก้ได้ก็คือให้เป็นเสียงของสสไม่น้อยกว่า2 ใน 3
ครับ
อันนี้
ก็คือสส500 คนเนี่ยตัดสินเอง
อ่า
โดยสวไม่เกี่ยวเลยครับผม
อ่า อ๋อเดี๋ยวคุณหมอแป๊บหนึ่งเชิญฮะ
อัน นี้น่าจะเข้าใจผิดนะครับคุณหมออาจจะ ชวนคุณหมอกลับไปอ่านตัวร่างดีๆไม่ได้ตัดอำนาจสวออกนะครับ
ครับ
เราเขียนว่ายังต้องได้
คือผ
คุณหมอแป๊บหนึ่งคุณหมอแป๊บหนึ่งคุณหมอแป๊บหนึ่งฮะ
ผมขอแป๊บนึงครับคุณหมอครับ
อ่านไม่ผิดผมอ่านไม่ผิด
ถ้างั้นเดี๋ยว
เพราะว่าเราเนี่ยจะแก้ให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมสิ่งที่ความจริงขึ้นตารางได้นะครับ
เดี๋ยวเชิญคุณไอติมก่อน ครับครับครับ
สิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะครับคือต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาและต้องมี 1ใน 3และต้องมี1ใน3ของวุฒิสภาครับ
ใช่ครับอันนี้ถูกต้อง
ที่ผมเสนอเนี่ยคือตัดเงื่อนไข1ใน3ของวุฒิสภาออกแต่ยังมีเงื่อนไขว่าต้องได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาพูดง่ายๆคือสสสว
นั่นแหละครับ
ก็ต้องมาประชุมร่วมกันอยู่ดีและก็ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาอยู่ดีนะครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ซึ่งความจริงอันนี้ก็สอดคล้อง วันนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆใช่ไหมครับผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าฉบับ 4050 เนี่ยก็เขียนไว้แบบนี้นะครับคือเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา
อืม
คือเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องมาตลอดนะครับ
ครับผม
แต่ทีนี้ที่เราจะแก้ไปนะคุณอ๊อฟครับ
ครับครับ
เราจะแก้ไปโดยตัดอำนาจสวเมื่อหลังจากแก้ไขไปแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะแก้ไขให้เป็นอย่างนั้น และถ้าคุณอ๊อฟเป็นสมาชิกวุฒิสภาคุณอ๊อฟจะมีความเข้าใจอย่างไรถูกไหมครับ
คืออย่างนี้คุณหมอคือหมายถึงว่าตอนนี้สิ่งที่พรรคประชาชนเขาเสนอเนี่ยเขาจะเสนอตัด1 ใน 3ของสวที่เดิม
ออกไป
ออกไปถูกต้องเดิมทีเนี่ยรัฐธรรมนูญ40 50เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วแต่มันงอกมาในปี60ตรงนี้ฮะคุณหมอ
คือการเกิดขึ้นของบทบัญญัติเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเสียหายนะครับ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นการถ่วงดุลที่ดีด้วยซ้ำไป ในฐานะที่ผมทำการเมืองเป็นสสมาตั้งแต่
ครับครับ
2538เราก็มีการถ่วงดุลของสองสภานี้มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่วงดุลระหว่างสองสภาเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าถ้าเอาเสียงของสภาใดสภาหนึ่งกำหนดเนี่ย
ครับ
ผมเห็นว่าน่าจะเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยมากกว่าครับ
คุณหมอแป๊บนึงฮะเชิญคุณไอติมฮะ
ครับผมมีแค่2ประเด็นครับคุณหมอครับประเด็นแรกเนี่ยคือผมยืนยันนะว่าในเชิงข้อเท็จจริงอันนี้ประชาชนที่รับชมอยู่สามารถไปเปิดอ่านได้ว่าเราไม่ได้ตัดอำนาจสวในการพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญออกไปเลย
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือย้อนกลับไปเหมือนปี 4050 ก็คือยังประชุมร่วมกันระหว่างสสและสวถ้าจะแก้ได้ต้องได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะครับ
อันนี้ถูกต้องครับผมก็เข้าใจตามนี้
จากนั้น ซึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมี2สภามีการถ่วงดุลกันอยู่มันไม่ได้
ครับ
ครับ
เหมือนกฎหมายทั่วไปที่พิจารณากันในสภาผู้แทนอย่างเดียวแล้วถ้าเกินกึ่งหนึ่งมันก็ค่อยไปต่อที่ชั้นสวนะครับส่วนประการที่2เนี่ยคุณหมอบอกว่าสวจะคิดยังไงถ้ามีการเสนอร่างเข้ามาแล้วไปตัดอำนาจเขา
ครับ
ประการแรกก็คือต้องบอกว่าผมก็หวังว่าสมาชิกรัฐสภาก็จะคำนึงถึง ระบบการเมืองที่อยากเห็นและประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าว่าจะกระทบต่ออำนาจส่วนตนยังไงนะครับส่วนเหตุผลประการที่2เนี่ยคือถ้าเราไปดูปี
ครับ
63 ครับ มีการเสนอร่างนี้แล้วนะครับแต่ตอนนั้นเป็นพรรคเพื่อไทยเสนอแก้มาตรา 256 แล้วก็ตัดเงื่อนไข1ใน3สวออกปรากฏว่าในบรรดาสว245 คนที่มีอยู่ณเวลานั้นเนี่ย127 คนโหวตเห็นชอบนะครับ
ให้ตัด
ดังนั้นเนี่ย
ออก
คือผมเองก็มีความเห็นต่างเยอะกับสวชุดที่แล้วนะครับอันนี้หลายคนก็น่าจะเห็นบทบาทในที่สาธารณะแต่ว่า200จาก245 คนเนี่ยมี127 คนที่โหวตเห็นชอบรับหลักการกับเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณหมอถามว่าแล้วสวที่เห็นร่างที่ไปตัดอำนาจเขาจะคิดยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่ารอบที่แล้วก็มีประมาณเกือบกึ่งหนึ่งที่เห็นชอบนะครับ
คุณหมอมองยังไงฮะประเด็นนี้ว่าสวชุดที่แล้วที่มาจากคสช.เนี่ยเขายังเห็นด้วยกับการตัดอำนาจตัวเอง1 ใน 3ออกแต่ว่าสวชุดนี้อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปอย่างนี้ไหมฮะ
คือผมเรียนคุณอ๊อฟอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมามีการเสนอเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ มีการเสนอ เรื่องกฎหมายประชามติ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับครับ
และมีความขัดแย้งกันว่าจะเอาประชามติ
อืม
2ชั้นหรือ1ชั้น
ใช่ครับ
ผมนี่เป็นสวเสียงส่วนน้อยที่เห็นว่าควรจะเอาประชามติ1ชั้น
ครับ
เพราะว่าเหตุผลเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็ไม่ดี
อืม
งบประมาณที่จะใช้ทำประชามติครั้งหนึ่งเนี่ย 2,000 3,000 ล้าน
ครับ
จะสูญเปล่าโดยไม่เกิดประโยชน์แล้วก็
อืมอืม
ทำให้เยินเยอะออกไปโดยไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ดังนั้นผมก็ลงคะแนนด้วยความเชื่อมั่นว่าแนวคิดของผมถูกต้อง แต่ความเห็นของผมเนี่ยและความการตัดสินใจเนี่ย
อืม
เป็นเพียง37เสียงในสวที่ลงมติในสภาเพราะฉะนั้น
ครับ
กฎหมายประชามติก็กลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรและรอเวลาเพียง180วัน
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยในขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะรออีก180วันมันจะเสียหายอะไร
อืม
อันนี้ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็คือ ถ้าเราจะ ถือว่าทำให้เกิดความเห็นชอบเห็นคล้อย โดยมติของทั้งสองสภาอย่างที่ บัญญัติไว้ว่าครึ่งหนึ่งของสวสสสวจะต้องลงมติเห็นชอบใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ปัญหาก็คือขณะนี้ยังมีคนเห็นต่างอยู่จำนวนมาก
อืม
และยังไม่มีผู้ใดจะอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมหลังจากแก้ไขแล้วจึงต้องตัดอำนาจของสวออกไป
อืม
ทั้งที่บางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าสวชุดก่อนเป็นสวสายคสช.
ครับ
สวชุดนี้เป็นสวสีน้ำเงินแต่ผมเรียนนะครับผมเป็นสวสีขาวนะครับคุณอ๊อฟก็เห็นนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ ครับครับ
แล้วผมก็ไม่ได้เข้าข้างพรรคไหนทั้งสิ้น
อืมอืม
ถ้าเพื่อไทยเสนอแบบเดียวกับคุณไอติมผมก็ไม่เห็นด้วยครับ จะเป็นพรรคไหนเสนอผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการทำงานในระบบสองสภาเนี่ยมันต้องมีเหตุผลในการถ่วงดุลกัน
อ๋อ อืมอืมอืม ครับครับ ครับ
นะครับ
อืมอืม
การเอาสสมากำหนดอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ชอบด้วยไม่เห็นชอบด้วย
คือ เข้าใจครับอ่ะ
ประการทั้งปวงครับผม
โอเคเดี๋ยวมันจะไม่ move on คุณหมอนิดเดียวคือแปลว่าในมุมของคุณหมอเนี่ยถ้าเกิดว่าการแก้ไขเนี่ยใช้เสียงกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือสสสวเนี่ยถ้ามีแค่นี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่พอแต่ว่าต้องใช้เสียงสว1ใน3ในการแก้ไขด้วยถึงจะโอเคถูกต้องไหมฮะ
ผมคิดว่ามันไม่ได้มากนะครับเพียงแค่ประมาณ70 76เสียงเท่านั้นเอง
อื มอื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 มอ่ะ
ครับผม ถ้าสวไม่เห็นชอบด้วยหรือมีแต่เสียงสสเห็นชอบด้วยเนี่ยมันจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับครับ อ่า ครับครับครับอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณไอติมฮะ
คือเป็นสิทธิ์ของคุณหมออยู่แล้วที่จะมีความเห็นแบบนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
เพียงแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยขนาดสวชุดที่แล้วเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งยังโหวตเห็นชอบการตัดเงื่อนไขนี้เลยเมื่อกี้คุณ
อืมอืม ครับ
และผมเรียน
หมอมี
ผมเรียนว่าสวชุดที่แล้วก็ไม่ใช่สวชุดนี้และผมก็ไม่ใช่สวทั้งคสช.และสีน้ำเงินนะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจครับคุณหมอผมคุยกันที่เรื่องความคิดนะไม่ได้คุยเรื่องที่มา
อ่า ครับ
ของสมาชิกแต่ละคนทีนี้คุณหมอถาม2คำถามก็ขออนุญาตตอบคุณหมอกันแล้วกันไม่เปิดประเด็นใหม่คำถามแรกคุณหมอบอกว่าอธิบายหน่อยว่าทำไมถึงเสนอให้ตัดเงื่อนไข1ใน3สวออก
เชิญคุณไอติม ครับ ครับ อืม
หลักคิดผมเป็นแบบนี้นะครับคุณหมอจะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร
ครับ
หลักคิดผมคือว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องแก้ยากกว่าการแก้กฎหมายทั่วไป
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะให้สภาผู้แทนมาพิจารณาอย่างเดียวไม่ได้
ถูกต้องครับ
อืม
ก็ต้องให้สสสวมาพิจารณากัน1สิทธิ์1เสียงในที่ประชุม
ครับ
ใช่ครับ
รัฐสภา
อืม
นะครับผมก็เลยเสนอว่าดังนั้นเนี่ยก็ ยึดเหมือนกับปี 40 กับ 50 ก็คือเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดว่า อยากจะให้ ทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการแก้เฉพาะประเด็นที่มันมีฉันทามติกันในระดับหนึ่งเนี่ยก็ไปเพิ่มเงื่อนไขเรื่อง 2ใน3ของสสเติมเข้ามาไม่ได้แทนที่เติมเข้ามานะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ที่เราเสนอแบบนี้ในการตัดเงื่อนไข1ใน3สวเพราะอะไร
อืม
นะครับไม่ใช่เพราะว่าสวเป็นสายอะไรสีอะไรนะครับแต่เป็นเพราะว่าต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าสวไม่ว่าจะเป็นชุดที่แล้วหรือชุดนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราเห็นด้วยหรือว่าโอเคกับการที่มีสวมาร่วมพิจารณากับสสแล้วก็ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาแต่ถ้าจะไปผูกเงื่อนไข1ใน3เป็นสิทธิพิเศษเข้ามาเนี่ยอันนี้เราไม่เห็นด้วยเพราะมันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสมมติมันมีประเด็นหนึ่งที่500สสในสภาเนี่ยเห็นตรงกันหมดเลยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เพราะว่าถึงแม้อาจจะเห็นต่างกันในหลายนโยบายแต่เห็นตรงกันเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะแก้ไม่ได้ถ้าเพราะว่าติด1ใน3ของสวอันนี้เลยเป็นเหตุผลนะครับดังนั้นต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าสวสีอะไรหรือว่าตั้งโดยใครแต่เป็นเพราะว่าในเชิงระบบเนี่ยสวณเวลานี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเราก็เลยไม่เห็นด้วยกับการไปให้สิทธิพิเศษของ
อา เพราะ อืมอืม ครับครับ ครับ อืม
วุฒิสภาณเวลานี้ในการมีเงื่อนไข1ใน3นะครับ
ครับ
ส่วนประการที่2คุณหมอถามว่าทำไมไม่รอ180วันอันนี้ผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างการแก้รัฐธรรมนูญกับการแก้พรบประชามติ
อืม
แน่นอนถ้าเราอยากจะจัดประชามติภายใต้กติกาใหม่เราต้องรอ180วัน
ครับ
นะครับแต่สมมุติเราบอกว่าเราจะเดินตามเส้นทางที่มีการทำประชามติแค่2ครั้ง
อืม
สมมติคุณหมอบอกว่ารอไป180วันให้กฎหมายใหม่เสร็จก่อน
ครับ
ถามว่าถ้ากฎหมายใหม่เสร็จแล้วต้องทำอะไรครับ
อืม
ก็ต้องยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราทำกันอยู่ในวันนี้
อืม
ในอีก180วันข้างหน้าอยู่ดีซึ่งกว่ามันจะเสร็จออกมาผ่าน3วาระแล้วไปทำประชามติเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือน
ครับ อืม
ดังนั้นทำไมเราจะต้องไปรอเริ่มขั้นตอนนั้นณวันนั้น
อืม
เราสามารถทำขั้นตอนนั้นตั้งแต่วันนี้ได้เลยในการพิจารณา3วาระ
ครับ
เกี่ยวกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในรัฐสภาและพอมันผ่าน3วาระมาอาจจะใช้เวลา6เดือนพอดีพอเสร็จปุ๊บก็จะมีกฎหมายประชามติที่พร้อมใช้ทันทีมันก็เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็มันก็สอดคล้องกับ
อืม อืม ครับ
นโยบายของรัฐบาลด้วยที่ต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็วที่สุดอันนี้เป็นคำพูดที่อยู่ในเอกสารคำแถลงของ
อืม
นโยบายคุณแพทองธาร
ครับครับครับอ่ะคุณหมอครับ
ครับผม
อีกประเด็นหนึ่งฮะก็คือ
เดี๋ยวคุณอ๊อฟนิดนึงครับคุณอ๊อฟครับ
อ่ะเชิญนะเชิญนะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับผมได้ไล่เวลาตามที่คุณไอติมนำเสนอนะครับว่าเรานำเสนอการแก้รัฐธรรมนูญช่วงนี้ดูเหมือนเร็ว
อืม
แล้วก็ไม่เสียเวลา180วัน แต่มันจะไปเสียเวลาตรงสสรพิจารณาตั้งรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยที่ร่างกันมาแล้วมีคุณภาพมันน่าจะเป็นประมาณ1 ปีครับ
ครับครับ
แล้วรวมกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเลยระยะเวลาที่จะรอพรบประชามติให้มีผลบังคับใช้ก่อน
อืม
หรือจะใช้วิธีร่างให้สสรพิจารณาแล้วมีรัฐธรรมนูญเต็มฉบับใช้เวลาสิ้นสุดเนี่ยเท่าๆกันเลยครับ
อื
คือผมแชร์แบบนี้ครับ
แล้ว
มแป๊บนึงให้คุณหมอก่อน
ก็ที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
คำที่มีการพูดกันมาเรื่อยๆก็คือเกรงจะไม่ทันเลือกตั้งปี 70 ซึ่งผมเรียนคุณออฟเรียนคุณไอติมด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ผมว่ามันไม่ถึงปี 70 หรอกครับ 68 จะเอาตัวรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับรัฐบาลนะครับ
<laughs> อ๋อ
ครับผม
ครับครับอันนี้นึง
ได้ ผมไม่แตะประเด็นนั้นนะครับประเด็นนั้นประเด็นใหม่แต่ว่าแค่จะบอกคุณหมอว่า
ครับครับ
คือมันประหยัดเวลาได้จริงๆนะครับอันนี้เรียนตามข้อเท็จจริงก็คือว่า
ครับ
ถึงแม้คุณหมอบอกว่าสสรควรจะมีเวลา1ปีเนี่ยคำถามคือเราจะมีสสรขึ้นมาได้เมื่อไหร่
ครับ
ถ้าไปตามสูตรที่ผมเสนอเนี่ยคือเรากำลังทำ2สิ่งคู่ขนานกัน
อืมอืมอืม
เส้นทางที่1ก็คือพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญเรื่องสสรผ่าน 3วาระของรัฐสภา
ครับ
อีกเส้นทางหนึ่งก็คือรอ180วันในส่วนของพรบประชามติพอมันทำคู่ขนานกันพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้พอครบ180วันมีกฎหมายประชามติฉบับใหม่ใช้เราสามารถจัดประชามติครั้งแรกได้แล้วก็มีสสรมาภายในต้นปี69 แต่ถ้าคุณหมอบอกว่าไม่ให้พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในรัฐสภาเลยจนกว่าพรบประชามติจะเสร็จเนี่ยหมายความว่ากว่าเราจะมาเริ่มวาระหนึ่งที่ควรจะเกิดขึ้น14มกราคมเนี่ยเผลอๆต้องรอไปถึง
คู่กันครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ก็ต้องรอไป อืม
ต้นปีหน้า
ครับ
นะครับมันก็เลยบวกไปอีก1ปีนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเสนอคือไอ้2ขั้นตอนเนี่ยเรื่องของหรือว่า2กระบวนการ
อืม ครับ
สามารถทำคู่ขนานกันได้เพื่อประหยัดเวลาครับ
อืมอืม โอเคอ่ะคุณหมอนิดเดียวอ่ะ
ครับผมเรียนนิดนึงคุณออฟครับคุณไอติมครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างไปฝากความหวังกับสสรมากไป
อืม
คุณออฟครับผมนี่เป็นผู้แทนราษฎรในยุคนั้นน่ะท่านบรรหารเนี่ยเปิดให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ให้มีสสรในช่วงนั้นเนี่ย99 ท่าน
ครับ
ให้มาจากจังหวัดจังหวัดละ1ท่านแล้วก็มาจากนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อีก23
อืม
ท่าน
ครับ
เกิดรัฐธรรมนูญฉบับที่ใครก็ตามก็ล้วนแล้วแต่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยมากๆก็คือ 2540 ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ผมคิดว่าสสรจะร่างได้ดีไม่ดียังไงเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่ใช่จะแก้ปัญหาประเทศได้ในที่สุดก็ถูกฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งในปี 49 ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เป็นปัญหาที่พฤติกรรมทางการเมืองซึ่งเราต้องวิเคราะห์ตัวเองเหมือนกันว่า
อืม
ถ้าเราจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยบางทีเราต้องอดทนเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ผลของการบริหารประเทศมันไปตามกฎเกณฑ์ของการ
อืม
พิจารณาของ เหมือนกับการลงคะแนนของประชาชนมากกว่าที่จะมีรัฐประหารขั้นจังหวะประมาณนี้ครับ
ครับ ครับครับคุณหมอขออีกประเด็นเดียวเดี๋ยวจะกินเวลาคุณหมอมากไป
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ากรณีที่พรรคประชาชนเนี่ยเขาเห็นว่าควรจะแก้ทุกหมวดนะแต่เขาได้ติดเอาไว้สำหรับบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่าควรจะล็อกหมวด1หมวด2เนี่ยพรรคประชาชนเขาก็บอกว่าแต่ต้องไม่เปลี่ยนระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐตรงนี้คุณหมอคิดเห็นยังไงฮะ
ครับ คือจริงๆนะครับคุณออฟครับคุณไอติมครับ
ครับ
ผมเป็นนักกิจกรรมตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับ ไอเดียผมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับนักกิจกรรมที่มาเป็นนักการเมืองในพรรคประชาชนหรอกครับ
ครับ
แต่ผมเนี่ยมองเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราไปแตะ หมวด1หมวด2เนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จครับเพราะว่ามันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยออกมาต่อสู้ขัดแย้งจนเกิดความแตกแยก
อืม
แล้วก็ไม่เกิดความสำเร็จในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ดังนั้นผมจึงมองเห็นว่า
อ๋อ
เราไม่แตะจะดีกว่าไหมแล้ว
อ่า
สิ่งที่คุณไอติมคาดหวังว่าจะเห็นบ้านเมืองดีขึ้นมันจะได้เห็นแน่นอนแต่ถ้ามาแตะหนึ่งมาตราหนึ่งบทบัญญัติ
อ๋อ
หมวด1หมวด2เนี่ย ผมคิดว่าความแตกแยกมันเกิดขึ้นทันทีแล้วครับคุณออฟครับ
ผมเข้าใจในมุมคุณหมอคือก็อย่าไปแตะเลยถ้าอยากจะแก้จริงๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่แรกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายคุณหมอมีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายตรงนี้หน่อยไหมฮะ
ก็ขอบคุณคุณไอติมที่เป็นคนจุดชนวนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่ผมก็ขอคารวะด้วยความจริงใจนะครับ
ครับ โอเค
ขอชื่นชมในความกล้าหาญและก็ความตั้งใจจริงนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้เนี่ยผมก็คงจะโหวตไม่เห็นด้วยครับบอกล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่า
โอเค
ได้ครับ
โดยสาระสำคัญที่ผมกล่าวมานี่แหละครับมันจะเห็นด้วยมันก็จะฝืนความรู้สึกมากๆเลยครับ
โอเค ครับครับครับ
ด้วยเหตุด้วยผลนะครับไม่ได้อารมณ์ความรู้สึกนะครับ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพยายามโน้มน้าวอีกมีเวลาเหลืออีกประมาณ10 วันครับ
<laughs>